เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft นั่นเอง Minecraft แต่เป็น Minecraft ปลอม ซึ่งกรงนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันคือกรงของตัวอะไร แต่เมื่อกี้ทุกคนก็คงเห็นแวบๆแล้วแหละว่ามันคือตัวอะไร สาม พร้อม สาม สอง หนึ่ง เห็นพร้อมกันนะครับ เสือขาวนั่นเองนะ ตัวโคตรใหญ่นะ เสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งไซบีเรียขาว ก็เอาเสือโคร่งไซบีเรียแบบตัวสีเหลืองไปด้วยนะ เอาไปเป็นลูกน้องไปเลยนะ ประมาณสามตัว โอ้โห โคตรสวยงามนะครับตัวนี้ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ บายนะครับ พ่อ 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 เสร็จยังอ่ะ โอเค วันนี้สำหรับวันนี้พอแค่นี้ละ บาย เมื่อกี้โอ้ยเอกกับพอ เปล่า